สวัสดีครับผมช่วงนี้งานปลูกก็เพลาๆลงนะครับเป็นเรื่องของการดูแลมากกว่าก็เป็นช่วงของการกักตุน กักตุนฟืนครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการประกอบและก็ใช้งานเลื่อยวงเดือนอเนกประสงค์เอาไว้ตัดไม้นิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนแต่ในเมื่อรู้แล้วเนี่ยก็ นำมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าถ้าเราเนี่ยยิ่งสั่งสมความรู้มาก ไม่ว่าอาชีพใดก็ตามเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากเกินไปนะครับนี่คือเลื่อยวงเดือนที่ผมสั่งซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็ได้ทดลองใช้งานมาระยะหนึ่งซึ่งอุปกรณ์ที่ผมกำลังจะประกอบให้ดูเนี่ยมีแถมมาให้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใบเลื่อยแล้วก็ประแจหกลงหกเหลี่ยมอะไรประมาณนี้แหละวิธีการประกอบก็ง่ายๆครับเพียงแค่เอาประกับตัวล่างใส่เข้าไปก่อน จากนั้นก็ใส่ใบเลื่อยเข้าไป ใบเลื่อยเนี่ยจะตัดจากล่างขึ้นบนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ประกับตัวบนล็อกเข้าไปอีก ขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้น็อตหกเหลี่ยม พร้อมแหวนที่เขาแถมให้มาเนี่ย อัดลงไปหมุนให้แน่น ซึ่งด้านข้างของเลื่อยวงเดือนเนี่ยจะมีปุ่มสำหรับล็อกฐานยึดใบนะครับไม่ให้หมุนตามเราก็กดปุ่มแล้วก็ ใช้หกเหลี่ยมเนี่ยล็อกเข้าไป ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ เสียบปลั๊กกดสวิตช์ติดทันที แต่อย่าลืม safety ด้วยครับใส่ถุงมือใส่เสื้อแขนยาวให้เรียบร้อยตัดได้ตามสะดวกไม่ว่าจะเป็นท่อนไม้ขนาดเล็กหรือขนาดค่อนข้างใหญ่ หรือเราจะตัดแบบตามเส้นก็ได้ หรือจะใช้ประกับตัวนำทาง ล็อกเข้าไปแล้วก็ ตัดไปได้เลยใบเลื่อยที่เขาแถมมาก็ถือว่าคมเหมือนกันนะครับใช้มาได้หลายชิ้นเลยเป็นระบบแปลงถ่านนะครับ ข้อมูลคร่าวๆก็ประมาณนี้วิธีการใช้ก็ประมาณนี้อันนี้ผมสั่งซื้อมาใช้เองเพราะว่าเห็นว่ามัน ถูกดีถูกแล้วก็ต้องดีด้วยนะครับราคา พันเศษๆนะครับไม่ถึง สองพัน ก็มีแค่นี้การประกอบและใช้งานเลื่อยวงเดือนอย่างง่ายๆในสไตล์คนทำเกษตรถือว่ามาเล่าสู่กันฟังหากท่านใดสนใจอยากซื้อมาทดลองประกอบและใช้งานเองก็สามารถ คลิกที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ผมจะแปะไว้ให้ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดดูก่อนตัดสินใจนะครับสวัสดีครับ